อ่ะ มาต่อที่แหล่งน้ำค่ะ หน้า 64 ค่ะ แหล่งน้ำ อ่ะ แหล่งน้ำ อ่ะ แหล่งน้ำนะคะ อันที่หนึ่งฟังก่อนนะ เรียนแล้วนะ อันที่หนึ่งคือแหล่งน้ำผิวดินอ่ะไฮไลท์ค่ะ แหล่งน้ำผิวดินคือน้ำที่เราพบทั่วไปบนผิวโลก น้ำที่เราพบทั่วไปบนผิวโลกเราจะเรียกมันว่าน้ำผิวดิน น้ำผิวดินก็อย่างเช่นหนองคลอง บึง ทะเล มหาสมุทร เหล่านี้เป็นน้ำผิวดินหมดเลย น้ำผิวดินเหล่านี้นะคะ มาจากฝนเนาะ มาจากการตกของฝน แป๊บนึงนะคะ มาจากการตกของฝนก็คือน้ำฝนนั่นเองเนาะ น้ำผิวดินก็คือมาจากน้ำฝนนั่นเอง อ๋อ มีคำว่ามาจากละ มาจากน้ำฝน มาจากการละลายของหิมะ มาจากการซึมของน้ำใต้ดิน มาจากการซึมขึ้นมาของน้ำใต้ดินเนาะ โดยน้ำพวกนี้นะคะ ถ้าเป็นแม่น้ำสายเล็กๆรวมกันเนี่ย เราจะเรียกว่าธารน้ำ ธารน้ำคือแม่น้ำสายใหญ่นิดนึงเนาะ ธารน้ำก็คือลำน้ำบ้านเฮาในบ้านเฮาก็จะฮ้องว่าน้ำเหมืองน้ำนี่เนาะลูกเนาะ ลำน้ำเหล่านี้นะคะ จะมีต้นกำเนิดมาจากหุบเขารูปตัววี เอาฟังก่อนนะ ธารน้ำพวกนี้นะคะ จะมีต้นกำเนิดมาจากหุบเขารูปตัววีแบบนี้ หุบเขาแสดงว่ามันต้องอยู่ที่สูงหรือว่าที่ต่ำ ที่สูงนะคะ ฉะนั้นหุบเขารูปตัววีหรือแหล่งกำเนิดธารน้ำเหล่านี้ จะมีลักษณะเป็นลำน้ำขนาดเล็ก จะมีลักษณะเล็ก แคบ แต่ลึกลูก หุบเขารูปตัววีจะมีลักษณะเล็กแคบแต่ลึก มีการกัดเซาะในแนวดิ่ง เล็กแคบแต่ลึก มีการกัดเซาะในแนวดิ่งนะคะ อันนี้คือแหล่งน้ำแรกคือแหล่งน้ำผิวดิน อันที่สองลูก อันที่สองคือแหล่งน้ำในดิน ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าน้ำในดิน ฉะนั้นมันจะเป็นน้ำที่อยู่ระหว่างช่องว่างของเม็ดดิน ขีดเส้นใต้หรือไฮไลท์ keyword สำคัญเลยนะ อยู่ระหว่างช่องว่างของเม็ดดิน ถ้าน้องดูจากรูปนี่ไม่ต้องจดเยอะแวนมีให้ละ ถ้าน้องดูจากรูปดูรูปข้างล่างนะ อันนี้คือน้ำผิวดิน คือแม่น้ำ แม่น้ำคือน้ำผิวดินเนาะ ตรงนี้เป็นแหล่งเพาะปลูก แหล่งเพาะปลูกตรงนี้มีดิน ฉะนั้นในนี้จะมีน้ำในดินลูก ไฮไลท์ค่ะ ตรงนี้จะมีน้ำในดิน เนาะ ตรงนี้จะมีน้ำในดินอยู่ เอานะ ตรงนี้จะมีน้ำในดินอยู่ เนาะ เรียกว่าน้ำในดิน เนาะ ต่อไปลึกลงมาอีกนิดนึงค่ะ อันที่3ค่ะ อันที่3คือน้ำใต้ดิน ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าน้ำใต้ดิน แสดงว่ามันน่าจะลึกเข้าไปกว่าน้ำในดินอีก เนาะ น้ำใต้ดินจะเป็นน้ำที่ลึกเข้าไปกว่าน้ำในดินอีก คืออยู่ขอบใต้ของดินเลย จะเป็นน้ำที่อยู่ขอบใต้สุดท้ายของดิน แต่อยู่ขอบบนสุดของชั้นหินอุ้มน้ำ ไฮไลท์ น้ำใต้ดินจะอยู่ลึกสุดของดิน แต่จะอยู่ขอบบนสุดของหินอุ้มน้ำ อ่ะ ดูตรงนี้ ดูในรูป ในรูปจะมีดินใช่ไหมคะ แล้วจะมีชั้นหินอุ้มน้ำอยู่ตรงนี้ลูก น้องเห็นขอบมันไหมอ่ะไฮไลท์ให้ Kru ann ขอบมันคือตรงนี้ลูก อ่ะ เอาสีเขียนทึบๆอย่างนี้ ใครมีหมึกใหญ่ๆ เอาสีเขียนทึบๆอย่างนี้ อ่ะ น้องจะเห็นขอบรอยปะตรงนี้ ขอบรอยปะตรงนี้ลูก จะเป็นน้ำใต้ดิน น้ำใต้ดินจะอยู่ขอบบนสุดของชั้นหินอุ้มน้ำ นี่อันนี้คือชั้นหินอุ้มน้ำ อันนี้คือชั้นหินอุ้มน้ำ เนาะ น้ำใต้ดินจะอยู่ขอบบนสุดของชั้นหินอุ้มน้ำนั่นเอง อ่ะ สามนะ สามน้ำนะ อันที่สี่ อันที่สี่นะ อันที่สี่ อันที่สี่คือน้ำบาดาล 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 น้องบ้านใครใช้น้ำบาดาลบ้าง บ้านแควนก็ใช่ บ้านใครสูบน้ำบาดาลมาใช้บ้าง สูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้เนาะ บ้านแควนก็ใช้น้ำบาดาล น้ำบาดาลจะเป็นน้ำที่อยู่ในช่องว่างของชั้นหินอุ้มน้ำ น้ำบาดาลจะเป็นน้ำที่อยู่ในช่องว่างของชั้นหินอุ้มน้ำ ไฮไลท์คำว่าช่องว่างของชั้นหินอุ้มน้ำ แสดงว่าตรงไหนที่มีหินอุ้มน้ำ ตรงนั้นจะมีน้ำบาดาลอยู่อาเติม ตรงไหนที่มีชั้นหินอุ้มน้ำ ตรงนั้นจะมีน้ำบาดาลอยู่ เนาะ ก็คือมีสองแหล่งตรงนี้ เนาะหลายคนอาจจะสงสัย Kru ann งั้นน้ำบาดาลก็มี2บ่อเหรอใช่เขียนให้ Kru ann นะเขาจะเรียกข้างบนว่าน้ำบาดาลบ่อหนึ่งแล้วเรียกข้างล่างว่าน้ำบาดาลบ่อสอง Kru ann ถามแล้วเราใช้บ่อไหนอะ เหมือนแบบเล่นเกมแม่งูอะแม่งูกินน้ำบ่อไหนอะน้องใช้บ่อไหน ทำไม <laughs> เส้นมันลงไปข้างล่างดีมากมีการสังเกตมาลูกอม1เม็ด นักวิทยาศาสตร์ขั้นตอนแรกของนักวิทยาศาสตร์คือต้องมีการสังเกตเยี่ยมมากนะคะ แควนเขาใช้บ่อไหนเขาใช้บ่อสองสาเหตุที่เขาเจาะบ่อสองเพราะว่าบ่อหนึ่งอะฟังก่อนนะทำไมถึงไม่ใช้บ่อหนึ่งอะ Kru ann เพราะว่าบ่อหนึ่งมันอยู่ตื้นพอมันอยู่ตื้นเนี่ยปริมาณน้ำที่มันกักเก็บมันจะมีน้อยพอปริมาณน้ำน้อยเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือเราสูบเราก็จะไม่พอใช้ใช้ไม่ได้ทั้งปีฟังก่อนนะ และอีกอย่างหนึ่งคือน้ำบาดาลบ่อหนึ่งลูกมันเป็นน้ำบาดาลที่มันอยู่ติดกับแม่น้ำน้องเห็นไหมฉะนั้นข้อเสียคือมันจะมีสารปนเปื้อนมากับแม่น้ำมันจะอยู่ติดกับดินข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือเวลาชาวนาเขาใส่ปุ๋ยฉีดยาฆ่าแมลงมันก็ไหลลงมาน้ำบาดาลบ่อหนึ่งหมดเลยฉะนั้นเราจะไม่ใช้น้ำบาดาลบ่อหนึ่งเราจะเจาะลึกลงไปถึงน้ำบาดาลบ่อสองลึกขนาดไหนอะ Kru ann เขาจะเจาะลึก12เมตร12เมตรนี่คือเท่าตึกเราเลยนะเนี่ยเราอยู่ชั้น4เนี่ย12เมตรจากพื้นดินแสดงว่าเขาจะเจาะลงไปลึกเท่าตึกเราเนี่ยค่ะจะเจาะ12ถึง20เมตรไปเจอน้ำบาดาลบ่อสอง เนาะฮะ แควนมันจะเจอทุกบ้านไหมไม่ บอกเลยเขาจะทำการเช็คก่อนอุ้ยแควนเก่งมากแล้วน้องรู้ไหมว่าคนเจาะบาดาลนี้ไม่ใช่วิศวกรนะเป็นชาวบ้านมาได้อะชาวบ้านที่เขารับเจาะบาดาลไหนผู้ปกครองใครมีไหมรับเจาะบาดาลน้องเป็นชาวบ้านที่ไม่ใช่วิศวกรแต่สามารถเจาะบาดาลแบบเจอน้ำเลยอะ นั่นน่ะสิเนาะเขาจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้มีน้ำเขาจะมีเครื่องในการเช็คว่าตรงนี้มีน้ำเนาะแล้วเขาก็จะทำการเจาะน้องข้อดีคือการสูบน้ำบาดาลบ่อสองมาเนี่ยค่ะน้องเห็นไหมน้ำบาดาลบ่อสองอ่ะมันจะมีดินประกบบนมีชั้นหินประกบบนกับชั้นหินประกบล่างน้องเห็นชั้นหินสีเทาสีน้ำตาลไหม นะชั้นหินสีน้ำตาลเนี่ยค่ะเป็นชั้นหินที่ประกบบนประกบล่างบ่อสองไว้ข้อดีคือเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ มันประกบบนประกบล่างทำให้น้ำที่อยู่บ่อสองเนี่ยไม่สามารถไหลออกไปได้เลยเพราะว่าหินที่มันประกบอ่ะมันเป็นหินละเอียดน้ำไหลไปไม่ได้ ฉะนั้นข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือพอน้ำไหลไปไม่ได้น้ำบาดาลบ่อสองจึงเป็นน้ำบาดาลที่อยู่ทั้งปี มีน้ำอยู่ทั้งปีทั้งชาติ อย่างบ้านแควนเนี่ยเจาะมา 20 ปีแล้วน้ำยังไม่หมดเลย เนาะเพราะว่ามีชั้นหินอุ้มน้ำแล้วมีชั้นหินประกบบนประกบล่างไอชั้นสีเทาสีน้ำตาลเนี่ยค่ะลูกไอชั้นสีน้ำตาลเนี่ยเขาจะเรียกว่าชั้นหินที่รองรับหินอุ้มน้ำอยู่ เนาะประกบบนประกบล่างทำให้น้ำไม่ไหลผ่านแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเอาฟังนะเวลาเขาเจาะน้ำบาดาลบ่อหนึ่งเนี่ย เวลาดูดขึ้นไปใช้เยอะๆค่ะลูกสิ่งที่ตามมาคือแผ่นดินจะทรุด บ้านนอกจะเกิดแผ่นดินทรุดเพราะว่ามันอยู่ติดกับดินมันมีการขยับทำให้แผ่นดินทรุดได้บ้านน้องจะทรุดได้ถ้าเจาะน้ำบาดาลบ่อหนึ่ง แต่ถ้าเจาะน้ำบาดาลบ่อสองเนี่ยบ่อเนี้ยจะไม่ทรุดเลยเพราะว่าเรามีหินเนื้อละเอียดประกบบนประกบล่างฉะนั้นถึงแม้ตรงเนี้ยจะเป็นรูพรุนหรือถึงแม้ว่าตรงเนี้ยมันจะขยับมันก็จะไม่ทรุดเลย เนาะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะเจาะน้ำบาดาลบ่อที่สอง นะคะอ่ะน้ำบาดาลอยู่ในชั้นหินอุ้มน้ำ ไฮไลท์ให้แควนชั้นหินอุ้มน้ำ ชั้นหินอุ้มน้ำเป็นชั้นหินที่กักเก็บน้ำบาดาลมีช่องว่างในการกักเก็บมีน้ำไหลผ่านเป็นหินตะกอนหินกรวดหินทราย ส่วนหินที่ประกบบนประกบล่างเป็นแฮมเบอร์เกอร์สีดำสีน้ำตาลเขาจะเรียกมันว่าชั้นหินที่รองรับหินอุ้มน้ำชั้นหินประเภทนี้จะเป็นหินดินดานเม็ดเล็กเนื้อแน่นน้ำไหลผ่านไม่ได้จะประกบบนประกบล่างชั้นหินอุ้มน้ำอยู่เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำบาดาลไหลออกไปได้ นะคะอ่ะฉะนั้นลองเขียนแบบเรียงลำดับชั้นให้แควนดิเหมือนขนมชั้นเลยอ่ะ เรียงจากชั้นบนลงมาชั้นล่างดูสิอดเอาแหมน้อยเดียว อ่ะ เขียนเรียงจากชั้นบน ถ้าเราเรียงจากชั้นบน ลงมาชั้นล่าง บนสุดจะเป็นน้ำอะไรนะ เติม น้ำผิวดิน ชั้นที่สองจะเป็นน้ำ ในดินน้ำในดินคืออยู่ในเม็ดดินชั้นที่สามจะเป็นน้ำ ใต้ดินน้ำใต้ดินจะอยู่ขอบบนของน้ำบาดาล น้ำใต้ดินจะอยู่ขอบบนของน้ำบาดาลก็คือจะอยู่ขอบของชั้นหินอุ้มน้ำนั่นเอง สี่น้องจะเจอน้ำอะไร สี่น้องจะเจอน้ำบาดาลเนาะน้ำบาดาลจะอยู่ในชั้นหินอุ้มน้ำ อ่ะ ถ้ามีหินอุ้มน้ำข้างล่างมันจะ มี ชั้นหินที่รองรับหินอุ้มน้ำอยู่ จะมีชั้นหินที่รองรับหินอุ้มน้ำอยู่ แล้วถึงจะไปเจอน้ำบาดาลบ่อที่ 2ถึงจะไปเจอน้ำบาดาลบ่อที่2แล้วน้ำบาดาลบ่อที่2จะเป็นน้ำบาดาลที่ถูกรองรับโดย ชั้นหินอุ้มน้ำอีกรอบหนึ่งประกบล่างอย่างนี้ฟึบ อันนี้ก็คือเป็นการเรียงลำดับจากบนสุดลงมาล่างสุดของแหล่งน้ำที่เราจะเจอ
แล้วน้ำบาดาลมันไปอยู่ใต้ดินตั้งแต่แรกได้จะได
น้ำบาดาลทำไมมันมาอยู่ใต้ดินได้หนึ่งคือเกิดจากน้ำฝนที่มันไหลไปนะคะสองคืออย่างบ้านแควนน้องบ้านแควนนะแควนบอกเลยว่าแควน เจาะเต้าตายก็มีบะมีน้ำแห้งบ้านแควนเนี่ยน้ำจะใช้ได้แบบเต้าตายเลยเพราะอะไรอย่างเพราะบ้านแควนอ่ะแควนเคยเล่าละบ้านแควนพ่อแควนซื้อที่ติดแม่น้ำบ้านแควนมีติดแม่น้ำฉะนั้นข้อดีคือเราจะมีแม่น้ำที่มันซึมอยู่ในดินตลอดเวลา น้ำมันจะไม่สกปรกเหรอใช่ไหม เป็นคำถามที่ดีค่ะแจกลูกอมก่อนมา คำถามดียังไงอะแควนแล้วโลกนี้มันไม่มีวันที่น้ำจะหมดไปเหรอไม่มีเพราะอะไรอ๋อ ถูกต้องมาแจกลูกอมเพราะเรามีวัฏจักรน้ำนะคะ เติมวัฏจักรน้ำกำลังจะสอนเลย วัฏจักรน้ำคืออะไรวัฏจักรน้ำคือการ หมุนเวียนน้ำลูก วัฏจักรน้ำคือการหมุนเวียนน้ำเป็นที่มาว่าแควนน้ำจะไม่หมดจากโลกหรอไม่เพราะเรามีวัฏจักรน้ำวัฏจักรน้ำเกิดขึ้นได้ยังไงวัฏจักรน้ำเนี่ยเริ่มต้นจากแสงอาทิตย์ก่อนเลย ไม่ต้องวาดนะดูก่อนนะหันหน้ามาดูก่อนนะ วัฏจักรน้ำเริ่มต้นจากแสงอาทิตย์ความร้อนจากแสงอาทิตย์ ไป ความร้อนจากแสงอาทิตย์ไปเจอกับแม่น้ำทำให้น้ำเกิดการ ระเหย น้ำเกิดการระเหยขึ้นไป พอน้ำเกิดการระเหยก็กลายเป็นไอน้ำอยู่ในอากาศ นอกจากนี้พืชก็มีการคายน้ำได้ไอน้ำอยู่ในอากาศสัตว์ก็มีการหายใจออกได้ไอน้ำอยู่ในอากาศไอน้ำในอากาศเยอะๆรวมตัวกันเป็น ก้อนเมฆก้อนเมฆเกิดการควบแน่นตกลงมาเป็น ฝนฝนก็จะไหลลงไปในดินไหลลงไปในบ่อน้ำบาดาลไหลลงมาเป็นน้ำผิวดินเจอความร้อนก็ระเหยขึ้นไปอีกรวมตัวกันเป็นเมฆก็ตกลงมาอีกอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการหมุนเวียนของน้ำเป็นวงกลมเขาเรียกว่าวัฏจักรแต่อะไรที่จะทำให้มีโอกาสที่ทำให้วัฏจักรเนี้ยมันสิ้นสุดได้ คือความร้อนจากแสงอาทิตย์ที่มันเยอะเกินไป ความร้อนที่มันเยอะเกินไปอาจจะทำให้ภาวะวัฏจักรเนี้ยมันสิ้นสุดได้ เนาะฉะนั้นถ้า keyword สำคัญของวัฏจักรน้ำคืออะไรคำตอบก็คือความร้อนจากแสงอาทิตย์ ความร้อนจากแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดวัฏจักรน้ำเลย แควนย่ออย่างนี้ได้ไหมความร้อนจาก sun อย่างนี้เนาะความร้อนจากแสงอาทิตย์เป็นปัจจัยหลักเลยลูกที่ทำให้เกิดวัฏจักรน้ำพร้อมกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อยู่2กระบวนการคือ การระเหยและการควบแน่น ทำให้เกิดเป็นวัฏจักรน้ำขึ้นมา ซันน่ะดวงอาทิตย์เนาะ แกขี้เกียจเหมือนเราแหละ เนาะ หมดละอันนี้คือเรื่องของแหล่งน้ำ ผ่านไหม ทันไหม เรียบร้อย อีกหนึ่งอันหน้าต่อไปค่ะภัยพิบัติ เนี่ย วันนี้แควนแบบมาเร็วเค็มเร็วเพื่อมันเซ็ตเร็วๆมาต่อไปค่ะหน้า65ค่ะภัยธรรมชาติ ไฮไลท์ให้แควนค่ะภัยธรรมชาติ อันแรกเลยเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆปีนี้ ภัยธรรมชาติอันแรกคือน้ำท่วมสมัยก่อนตอนแควนสอนเรื่องนี้นะไม่มีใครอินเลยเพราะว่าเชียงรายเราไม่ค่อยน้ำท่วมแต่ปีนี้อินมากน้ำท่วมเกิดจากอะไรน้ำท่วมเกิดจากบริเวณพื้นที่บริเวณรับน้ำไม่เพียงพอที่จะเก็บน้ำไว้ได้ น้ำท่วมเกิดจากพื้นที่บริเวณรับน้ำไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้อย่างสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมรอบที่แล้วคือล้นจากอะไรขึ้นมา ล้นจากน้ำกกขึ้นมาใช่ไหมแสดงว่าน้ำกกเนี่ยไม่มีพื้นที่พอที่จะรับน้ำมันก็เลยล้นขึ้นมาเนาะ น้ำท่วมมี3แบบอันแรกคือน้ำท่วมขังน้ำท่วมขังเกิดจากฝนตกหนักแล้วน้ำระบายไม่ทัน น้ำท่วมขังจะเกิดในเมืองใหญ่ๆเช่นกรุงเทพเนี่ยชัดมากน้องเคยจะบอกว่ากรุงเทพนี่นะมันเป็นน้ำท่วมขังแบบฝนตกแล้วมันระบายไม่ทันข้อเสียคือมันจะไปไหลไปลงในท่อพอท่อมันล้นแล้วมันระบายลงทะเลไม่ทันน่ะน้ำที่ล้นออกมามันจะเป็นน้ำในท่อออกมาด้วย ฉะนั้นการที่เกิดภาวะน้ำท่วมของกรุงเทพอ่ะมันไม่ได้เอาโคลนมาเหมือนบ้านเรานะแต่มันจะเอาน้ำเน่าขึ้นมา ฉะนั้นคนในกรุงเทพเขาจะมีเกือกอกมีรองเท้าบูทใหญ่ๆที่มัน ไว้เดินน้ำท่วมอ่ะน้ำสูงๆอ่ะเขาจะมีเป็นอย่างนั้นนี่เป็นแบบฉี่หนูแน่นอนบอกเลยเนาะ สองคือน้ำป่าไหลหลากเขาแล้วเราเจออันนี้ค่ะ น้ำป่าไหลหลากคือเกิดจากฝนตกบนภูเขาสูงทำให้มวลน้ำไหลลงมาข้างล่าง แล้วเราเจอน้ำอันนี้สังเกตจากน้ำป่าไหลหลากจะเอาโคลนมาด้วย เนาะจะเอาโคลนมาด้วยอีกอันหนึ่งคือน้ำล้นตลิ่งนะคะ เกิดจากน้ำผิวดินน้ำใต้ดินรับฝนเยอะมากแล้วระบายไม่ทัน อันนี้แควนสรุปมาให้ละทุกปีพี่จะจดแต่อันนี้คือเราไม่ต้องจดละเพราะมันสอนไม่ทันแน่นอนแควนเลยสรุปมาให้เนาะต่อไปอันที่สองภัยธรรมชาติที่สองคือดินสไลด์ดินถล่ม ดินถล่มเกิดจากการเคลื่อนที่ของดินและหินจำนวนมาก ดินถล่มเกิดจากการเคลื่อนที่ของดินและหินจำนวนมากเพราะเมื่อฝนตกลูกเม็ดดินจะอุ้มน้ำไว้เยอะทำให้แรงยึดเหนี่ยวของดินน้อยดินก็จะถล่มลงมาตามแรงโน้มถ่วงของโลก เนาะฉะนั้น keyword สำคัญของดินถล่มก็คือเกิดจากฝนตกเยอะ เม็ดดินมันอุ้มน้ำไม่ได้นั่นเองก็เลยตกมาตามแรงโน้มถ่วงของโลก นะคะต่อไป การกัดเซาะชายฝั่งเกิดที่ไหนการกัดเซาะชายฝั่ง ทะเลใช่ไหม เกิดบริเวณทะเลการกัดเซาะชายฝั่งเกิดจากสาเหตุหลักๆอยู่2อันคือ คลื่นกับลม คลื่นกับลมจะทำให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งและจะทำให้เกิดการทับถมของตะกอน เนาะทำให้ชายฝั่งมันมีลักษณะที่เปลี่ยนไปเขาจะแก้ไขการกัดเซาะชายฝั่งโดยการ ทำตลิ่งอะไรอีก ปลูกอะไรอะ ปลูกสาหร่ายเอาใจกว่านี้สาหร่ายนี่กั้นมาได้อะอะไรจะกั้นคลื่นได้ ป่าอะไร ป่าอเมซอนป่าชายเลน การป่าอเมซอนนี่บ่ได้เนาะ นะคะการกัดเซาะชายฝั่งเขาก็จะปลูกป่าชายเลนทำแผ่นดินกั้นอย่างเงี้ยเนาะลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ลูกเดี๋ยวคอยให้ดูนี่ค่ะ นี่ ลักษณะเขาจะทำแบบนี้ลูก นี่ค่ะเขาจะทำที่กั้นอย่างนี้ลูก ป้องกันคลื่นปลูกป่าชายเลนอย่างนี้ค่ะป้องกันคลื่นทำตลิ่ง อ๋อต้นโกงกางต้นโกงกางทำไมต้องปลูกต้นโกงกางเพราะรากของต้นโกงกางมันจะยึดแน่นนะคะเพราะรากของต้นโกงกางมันจะยึดแน่น ต่อไปอันที่5อันที่4ค่ะหลุมยุบ หลุมยุบคืออะไรฟังนะคะหลุมยุบคือเกิดจาก หลุมที่เกิดจากโพรงถ้ำใต้ดินนะคะหลุมยุบเกิดจากการถล่มของโพรงถ้ำใต้ดินไฮไลท์หลุมยุบเกิดจากการถล่มของโพรงถ้ำใต้ดินโพรงถ้ำใต้ดินเกิดจากน้ำใต้ดินหรือน้ำบาดาลไหลไปละลายหินกับแร่ธาตุในดิน แล้วทำให้เกิดเป็นโพรง ด้านบนพื้นดินรับไม่ไหวจึงถล่มเป็นหลุมยุบขึ้นมาเนาะ แควนมันเกิดได้ยังไงอ่ะดูนี่ ถนนยุบไม่ใช่ถนนเนาะ นี่มันจะเกิดอย่างนี้อาหารมาดูน้ำค่ะลูกน้ำบาดาลน้ำบาดาลเนี่ยมันไหลไปละลายแร่ธาตุในดินอ๋อ Kru ann แร่ธาตุเหล่านี้มีอะไรบ้างหินปูนบ้านใครมีเนี่ยน่ากลัวมากบ้านใครใต้ดินมีหินปูนหินอ่อนยิปซัมเกลือหินโดโลไมต์พวกนี้ค่ะถ้าบ้านใครมีเหล่านี้ น่ากลัวมากเพราะ เหล่านี้เอาฟางยิปซัมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะแร่ธาตุเหล่านี้ลูกมันจะโดนน้ำแล้วมันจะภาษาเมืองคือมันจะพลอยมันจะผุ มันจะผุมันจะผุแล้วเกิดเป็นโพรงแบบนี้พอเกิดเป็นโพรงแบบนี้ด้านบนมันรับน้ำหนักไม่ไหวค่ะเพราะว่าข้างล่างมันเป็นโพรงมันก็เลยถล่มไป ฉะนั้นลักษณะของหลุมยุบคือปากหลุมจะเป็นวงกลมด้านล่างจะอาจจะเจอน้ำได้เป็นหลุมยุบ นะคะ ยกตัวอย่างอย่างอันนี้ เนาะอันนี้เป็นหลุมยุบที่ใหญ่เกือบที่สุดในโลกละอยู่ที่ประเทศโครเอเชียโครเอเชียใหญ่ขนาดไหนน้องนี่รถยนต์คืออยู่นี่ อันนี้คือรถยนต์อันนี้รถยนต์อันนี้คนอันนี้รถยนต์อันนี้หลุมยุบนะ ห้องนั้นบอกว่าครูไม่ใช่หลุมยุบอันนี้หลุมยุบไม่นอนตะโกนเลยนะคะอันนี้คือรถนะน้องคิดดูอันนี้หลุมยุบอะ เนาะเหล่านี้มันคือยิปซัมค่ะลูกน้องฟังเหล่านี้มันคือแร่ยิปซัมข้อเสียคือแร่ยิปซัมเป็นแร่ที่อ่อนที่สุดแค่โดนน้ำมันก็ผุละ มันก็เลยสวบกลายเป็นหลุมยุบแต่มันหลุมยุบใหญ่มากแค่นั้นเอง อันนี้ประเทศไทย อันนี้โครเอเชีย เนาะประมาณ 3-4 ปีที่แล้วอ่ะมันจะมีหลุมยุบที่บ้านเวียงชัยหรือบ้านไข่อยู่เวียงชัย น้องตลกมากออกข่าวหลุมยุบในจังหวัดเชียงรายอยู่ดีเกิดภาวะหลุมยุบรู้ไหมชาวบ้านทำยังไง ไปไหว้ขอหวยขอขมาตีดินพระแม่ธรณีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆหลุมยุบมันเป็นภาวะธรรมชาตินะ เนาะเป็นภาวะธรรมชาตินะคะ หมด ต่อไปอันสุดท้ายแผ่นดินทรุดแผ่นดินทรุดกับหลุมยุบไม่เหมือนกันเอาฟังแผ่นดินทรุดกับหลุมยุบไม่เหมือนกันถ้าหลุมยุบต้องยุบเป็นวงกลม ถ้าหลุมยุบต้องยุบเป็นวงกลม ถ้าอันนี้เขาเรียกว่าแผ่นดินทรุด ถนนทรุด ไม่ใช่ถนนทรุด ถนนทรุดนะคะ แผ่นดินทรุดเกิดจากอะไร แผ่นดินทรุดเกิดจากการยุบตัวของชั้นดิน ชั้นหิน ชั้นตะกอนนะคะ เกิดจากการยุบตัวของชั้นหินอุ้มน้ำ หรือเกิดจากการเจาะน้ำบาดาลที่แควนบอกเมื่อกี้ น้ำบาดาลบ่อหนึ่งนั่นแหละค่ะ ถ้าเราเจาะมันจะเกิดทำให้เกิดแผ่นดินทรุดได้ อันไหนไม่มีเขียนเติมลงไป เนาะ เกิดจากการยุบตัวของชั้นหินอุ้มน้ำมาเติม เกิดจากการยุบตัวของชั้นหินอุ้มน้ำกับเกิดจากการเจาะน้ำบาดาลบ่อหนึ่งเนาะ น้ำบาดาลบ่อตื้นนั่นแหละ อาจจะทำให้เกิดแผ่นดินทรุดได้ นะคะ จบเรื่องภัยพิบัติธรรมชาติ เนาะ